ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรื่องของวันเรื่องของเวลา ที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละคืน มันไม่ได้ผ่านไปตั้งแต่วันเดือนปีอายุ ของเราเท่านั้น วัย คือความแก่ความเจ็บความตายมันก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ ชีวิตของเราถ้าไป หลงละเลงอยู่กับการกับงานอยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับสิ่งที่เรามีเราเป็นบางทีบางคนนี้ไม่ได้ทำความดีตายก่อนกำหนดก็มีมาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเตือน ไว้ในภัทเทกรัตตสูตรว่าอัจเชวะกิจจมาตัปปังความดีให้รีบทำเสียในวันนี้ โกชัญญามรณังสุเวเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายในวันรุ่งขึ้นนะให้ตั้งใจกัน ชีวิตของเรานะมันมันตั้งอยู่ในกฎของความไม่เที่ยง ตั้งอยู่ในความเปลี่ยนแปลงนะ สิ่งที่ใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา เกิดมาแล้วธรรมชาติของสัตว์สังขารต้องแก่ แก่แล้วต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตายนี่เป็นธรรมชาตินะธรรมชาติของสังขาร สังขาราสัสสตา นัตถิสังขารทั้งหลายชื่อว่าเที่ยงย่อมไม่มี มันเป็นอย่างนี้ <coughs> ให้เราพิจารณาความจริง ถ้าเราไปเข้าใจความจริงแล้วก็ไม่หลง เมื่อไม่หลง เราก็จะได้เข้าใจในสภาพความจริงอยู่ในโลกไม่เป็นทุกข์ คนเข้าใจธรรมะอยู่ในโลกไม่เป็นทุกข์ มองเห็นสิ่งที่เป็นไปอยู่ในโลกเป็นเรื่องของธรรมะทั้งนั้น เป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของจิตนะถ้าพูดถึงสำนวนหน่อย หรือจะพูดปรมัตถธรรมเป็นเรื่องของรูปเป็นเรื่องของนาม เนี่ยร่างกายก็เรียกว่ารูปนะญาติโยมนะ ร่างกายที่เรานั่งเรายืนเราเดินเรานอนเนี่ยเขาเรียกว่ารูปทำไมจึงเรียกว่ารูปเพราะว่ามันอยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลง วิปริณามัตโถมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวนั่งพลิกไปทางซ้ายเดี๋ยวพลิกย้ายไปทางขวาไป ขยับเดินหน้าขยับถอยหลังไปเดี๋ยวก้มไปเดี๋ยวเงย เดี๋ยวเดินเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนั่งนะมันอยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เขาเรียกว่าทุกข์วิปริณามัตโถเนี่ยเพราะอัตว่าเปลี่ยนแปลง เป็นทุกข์เพราะอัตว่าอยู่ได้เพราะการเปลี่ยนแปลง สังคตัตโถปรุงแต่งกันอยู่ตลอดเวลาปรุงแต่ง พลิกซ้ายปรุงแต่งพลิกขวาปรุงแต่ง อยู่ตลอดเวลานี่เขาเรียกว่าสังคตัตโถ ปีละนัตโถเบียดเบียนกันเกิดเบียดเบียนกันดับ ความเย็นเย็นเบียดเบียนความร้อนความร้อนเบียดเบียนความเย็น ความตึงเบียดเบียนความหย่อนความหย่อนเบียดเบียนความตึง กายเบื้องบนเบียดเบียนกายส่วนล่างนี่นี่เห็นไหมญาติโยม ปีละนัตโถ แล้วนะก็ เบียดเบียนกันเกิดเบียดเบียนกันต่อสังคตัตโถปีละนัตโถ สังคตัตโถ คือ มันก็ปรุงแต่ง ปีละนัตโถเบียดเบียน สันตาปโถเนี่ยกระสับกระส่าย เร่าร้อน ไม่เปลี่ยนก็จะตายเห็นไหมญาติโยมต้องเปลี่ยนจากนั่งเป็นยืนเปลี่ยนจากยืนเป็นเดิน เปลี่ยนจากเดินเป็นนอน อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องปวดต้องเมื่อยอย่าไปคิดอย่างนั้น ทำไมมันเดินไม่ได้ทำไมมันลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหวอย่าไปพูดมันโยม ขึ้นชื่อว่าขันธ์พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังขาราสัสตานัตถิสังขารทั้งหลายชื่อว่าเที่ยงย่อมไม่มี มันเป็นอย่างนี้ให้เรามองเห็นขันธ์เป็นทุกข์ ถ้าเรามองเห็นขันธ์เป็นทุกข์ว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ปฏิบัติธรรมแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยอย่าไปพูด ขึ้นชื่อว่ามีขันธ์และเป็นพระหรือเป็นโยมเป็นพระอรหันต์ขึ้นชื่อว่ามีกายมีรูปอยู่ตราบใดเป็นอย่างนี้แหละญาติโยมหนีอย่างนี้ไปไม่พ้น มีจิตก็เหมือนกันความรู้สึกนึกคิดความโลภความโกรธความหลง <coughs> ความโลภเกิดขึ้นก็อยากได้ความโกรธก็ไม่พอใจ ความหลงก็ยึดว่ากายเป็นเรายึดว่าจิตเป็นเราเนี่ย หมามันเห่าหมามันกัดเนี่ยกัดใครกัดเรา ใจไม่สบายเนี่ย ไอ้ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเราสำคัญว่าเป็นเราทั้งนั้นพอใจว่าเราไม่พอใจก็เรา อันที่จริงแล้วความพอใจมันเป็นนามความไม่พอใจก็เป็นนาม ไปหลงจิตความรู้สึกนึกคิดว่าเราเห็น ไปหลงความรู้สึกนึกคิดว่าเราได้ยิน อันที่จริงที่ได้ยินคือนาม ที่ได้ยินคือหู หูได้ยินไม่ใช่เราความรู้ที่รู้ทางหูก็เรียกว่าโสตวิญญาณอย่างเนี้ย นี่เขาเรียกว่าอยู่กับธรรมะมองเห็นธรรมะเป็นเรื่องของธรรมะ ตาเห็นรูป ตามีหน้าที่เห็นแต่สิ่งที่ไปรู้ว่าเห็นคือนามคือจักขุวิญญาณ วิญญาณังอนิจจังนั่นน่ะ วิญญาณไม่เที่ยงหมายความว่าเห็นทางตา มันก็ดับทางตา แต่เวลาเห็นที่ไรเป็นเราเห็นทุกทีเพราะเราไม่ได้เจริญสติ แต่ถ้าเราเจริญสตินี่แหละญาติโยมเขาเรียกว่าสังคหะใน ตัวสติมาปัญญามันก็จะเดินตาม ตาเห็น ตามีหน้าที่เห็นตัวรู้คือจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณไปรู้เห็นประชุมกันแล้วก็ดับไปเพราะเหตุปัจจัย เห็นตอนเช้าเอา เมื่อไปตอนเพลเมื่อลืมตามก็เห็นอีก เห็นขณะเก่ากับเห็นขณะใหม่มันคนละขณะกัน ไม่ใช่ขณะเดียวเป็นคนละรูปและความรู้ที่เข้าไปรู้ก็เป็นคนละนาม กลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดีเย็นร้อนที่มากระทบผิวกาย กระทบที่ไหนมันก็ดับที่ตรงนั้นกระทบหน้าผากก็ดับหน้าผากร้อนกระทบผิวกายก็ดับที่ผิวกายร้อนกระทบขาก็ดับที่ขา เย็นกระทบที่มือก็ดับที่มือ คำว่ารูปเนี่ยโพธพะมาจากภาษาบาลีว่าพุทธนะแปลว่ากระทบ เย็นร้อนก็ดีอ่อนแข็งก็ดีมันกระทบผิวกายกระทบแล้วก็ดับ แต่ใจมันไม่ดับตามนะถ้ามันถูกใจเราสัมผัสอ่อนนิ่มถูกใจ ถูกใจเราเราชอบเราสุขใช่ไหม ถ้าเกิดว่าแข็งกระด้างไม่ถูกใจเราเราก็ไม่ชอบเราก็ทุกข์เนี่ย มันมีสุขมีทุกข์เพราะเอาเราเข้าไปเกาะไปยึด การปฏิบัติธรรมก็คืออยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติของความเป็นจริงท่านบอกว่าถ้าเราไม่รู้จักธรรมะเราก็ไม่วิ่งเต้นเที่ยวหาธรรมะไปสำนักโน้นสำนักนี้ไปปฏิบัติวัดโน้นปฏิบัติวัดนี้ เลยมีแต่เที่ยวหาธรรมะเที่ยวหาสำนักปฏิบัติ อันที่จริงธรรมะมันอยู่ที่กายธรรมะมันอยู่ที่จิตอันนี้ถ้าจะพูดถึงตามหลักคัมภีร์ ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในคัมภีร์ทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าทเว เมภิกขเวธัมมานามัญจะรูปัญจะ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะนี้มีอยู่สองประการ นามธรรมหนึ่งและรูปธรรมหนึ่ง รู้กายรู้จิตเนี่ยคือรู้ธรรมะ ไม่ใช่ไปเห็นสิ่งอื่นนะไม่ใช่ว่านั่งไปแล้วจะไปเห็นสวรรค์เห็นนิพพานที่ไหน อันนั้นมันนอกทางการนั่งไปเห็นอย่างนั้น เห็นธรรมะก็คือเห็นรูปประขันธ์มันไม่เที่ยง เห็นรูปมันเป็นทุกข์เห็นรูปมันไม่ใช่ตัวตน เห็นจิตมันไม่ใช่เราเห็นจิตมันเปลี่ยนแปลงมันตั้งอยู่ในกฎของความไม่เที่ยง เป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้นั่นชื่อว่าเห็นธรรมะ การเห็นธรรมะเข้าใจรูปเข้าใจนามนี่ก็เลยเหตุเข้าถึงโลกุตตรธรรม ไอ้ตัวรู้เนี่ยโยมเขาเรียกว่าตัวสัมมาสติหนึ่งละ สองสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก เข้าไปรู้ไปเห็นว่ากายไม่ใช่เรากายเป็นรูปจิตเป็นนาม แล้วก็ตัวปัญญาเข้าไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันละความเห็นผิด คำว่าเราไม่มี ผู้เจริญอายตนะกถาแม้ กำหนดเรื่องตาเนี่ยตาก็เป็นรูป รูปภายในสิ่งที่เห็นภายนอกก็เป็นรูปภายนอกไม่ใช่เรา ตาคือจักขุประสาทเนี่ยเป็นรูปภายใน และจิตที่ไปรู้รูปทางตาก็เป็นนามคือเป็นจักขุวิญญาณไม่ใช่เรา เมื่อรูปมากระทบตาจิตก็ไปรู้รูปทางตาเขาเรียกว่าจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีใครเห็นไม่มีเราเห็นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นเพราะได้เหตุปัจจัย มันเลยทำลายสัตว์บุคคล อัตตสัญญาปณิธิความสำคัญว่าเป็นคนเป็นสัตว์สัตตูปลัทธิความสำคัญยึดมั่นว่าเป็นตัวเราของเราก็ไม่มี ว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยภิกษุบางเหล่าผู้เจริญอายตนะกถาบรรลุธรรมเลย คำว่าบรรลุธรรมเขาเรียกมัคคะสมังคีเนี่ยญาติโยมสังคหะในมันจะไปเกิดร่วมกันบริบูรณ์ในเวลาบรรลุมรรคบรรลุผล วิปัสสนาญาณเข้าถึงความแก่กล้าก็คือไปเห็นสภาพความจริง ไปเห็นความจริงของรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนว่ามันไม่เที่ยงแต่ละขณะ แต่ละขณะ เห็นความรู้สึกนึกคิด ว่าความรู้สึกนึกคิดที่เป็นไปแต่ละขณะแต่ละขณะจิตโลภอยากจะถูกลอตเตอรี่บ้าง อยากจะกินผลไม้อันนั้นบ้างอันนี้บ้างเนี่ย ต้องสังเกตถ้าเราไปนึกผลไม้จะไม่เห็นจิตแต่ถ้าเอาสติมาดูจิตจิตมันก็จะทิ้งผลไม้ ถ้าเราอยากจะถูกลอตเตอรี่ จะไม่เห็นจิตแต่ถ้าเอาสติมาดูจิตจิตมันก็จะทิ้งลอตเตอรี่ไป นี่ลักษณะอย่างนี้ เห็นจิตไม่ใช่ไปบังคับไม่ให้คิดไม่ให้นึก การปฏิบัติธรรมการรู้ธรรมก็มารู้ธรรมชาติสิ่งที่มันมีมันเป็น หลักธรรมะท่านบอกว่าหุตตวามันปรากฏขึ้นแล้วอภาโวมันก็หมดไปเปลี่ยนแปลงไป นี่หลักของไตรลักษณ์ ถ้าเรามองเห็นสภาพความจริงไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้โอ้ญาติโยมหลายท่านมาพูดให้ฟังบอกว่าเวลาไปปฏิบัติธรรม ใจมันทำไมมันฟุ้งทำไมมันคิดมันนึกอู้บางทีมันง่วงมันจะตายว่างั้น บางทีมันก็ปวดอาจารย์เอ้ยมันปวดเมื่อยเหลือเกินมันจะตายให้ได้ว่างั้น นั่นจริงๆแล้วเรื่องของธรรมะทั้งนั้นโยม ความฟุ้งมันก็เป็นธรรมะมันเป็นนาม ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ปฏิบัติแล้วไม่คิดไม่นึกไปปฏิบัติแล้วมันต้องนิ่งอย่าไปคิดอย่างนั้น ขึ้นชื่อว่ารูปร่างกายมันต้องทรงไว้ซึ่งความไม่เที่ยงไปเดี๋ยวก็ปวดไปเดี๋ยวก็เมื่อยมันเรื่องของมัน มันเป็นเรื่องของรูปทำความเข้าใจถูกภาษาผู้ปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่า โยนิโสมนสิการกำหนดให้ถูกที่ปวดที่เมื่อยคือรูป มันไม่ใช่เรา ตัวรู้น่ะเป็นนามไม่ใช่เรา ถ้าเราไปยึดกายว่าเป็นเราคนที่เป็นทุกข์ก็ไม่ใช่ใครคือเรา แต่ถ้าเรามองเห็นปวดเป็นรูปตัวรู้เป็นนามแล้วมันไม่มีคำว่าเรา ถ้าปวดแล้วนั่งต่อได้ไหมได้แต่จิตมันกระสับกระส่ายแต่ถ้าเปลี่ยนล่ะ ถ้าเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนเพราะอยากเปลี่ยนเพราะทุกข์มันบีบคั้นจิตกระสับกระส่ายต้องเปลี่ยน เปลี่ยนด้วยสติปัญญายกขณะหนึ่งพลิกขณะหนึ่งพอเปลี่ยนไปแล้วทุกข์เก่าหมดไปทุกข์ใหม่ เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นเป็นไป เห็นแต่ความทุกข์เท่านั้นเป็นไปแล้วใจเบื่อหน่ายวันๆก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นต้องเปลี่ยนพลิกซ้ายย้ายมาพลิกขวาเดินหน้าถอยหลังขยับกายก้มเหยียดโค้งงอ โอ้มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น เมื่อใดเห็นว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์เบื่อหน่ายในรูปในนามนี้ เอสะมัคโควิสุทธิยา นี้เป็นทางออกจากทุกข์ นี่กระแสธรรมที่เราจะต้องปฏิบัติธรรมกัน ถ้าเราเห็นว่า จิตนี้มันก็ไม่เที่ยง รูปนามขันธ์ห้าคือจิตเนี่ยคือความนึกคิดเนี่ยญาติโยม บางทีก็พอใจ บางทีก็ไม่พอใจโอ้หมามันเห่าหน้ากุฏิ ไม่พอใจ ไปกัดสายไฟรถขาดไม่พอใจว่าหมากัดสายไฟรถ นี่มันเป็นโทสะมองโอ้จิตเนี่ยมันพอใจจิตมันไม่พอใจเพราะมันมีอารมณ์ มีสติรู้ทัน การปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตสังเกต เป็นขบวนการของรูปของนามไม่ใช่ไปผูกอาฆาตไม่ใช่ไปบังคับ แต่การปฏิบัติธรรมให้มากำหนดรู้ แต่ถ้าเราไปดูหมวดในหมวดจิตตานุปัสสนาพระพุทธองค์ทรงแสดงจิตไว้ถึงสิบหกประเภทใช่ไหม จิตโลภก็ให้รู้ จิตไม่พอใจก็ให้รู้ จิตพอใจก็ให้รู้ พอใจก็คือโลภะไม่พอใจก็ให้รู้ เมื่อจิตไม่พอใจเกิดก็ให้รู้ คือโทสะ จิต เฉยๆก็ให้รู้ จิตหลงก็ให้รู้จิตไม่หลงจิตหลงเป็นยังไงเอาหลงว่ากายเป็นเราเนี่ยหัวใครละโยมหัวเราขาใครขาเราเนี่ย ตัวใครตัวเราไปยึดกายว่าเป็นเราไปยึดจิตว่าเป็นเรา การมีสติมาศึกษาเรื่องกายเรื่องจิตมาศึกษาเรื่องรูปเรื่องนามโอ้ยรูปนามนี่มันตั้งอยู่ในกฎของความไม่เที่ยง จิตใจของเรามันน่ากลัวนะเวลาปฏิบัติธรรมมันฟุ้งนะ ฟุ้งนะเรียนอภิธรรมก็เรียกว่าอุทธัจจะความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็ให้รู้ ความฟุ้งเกิดขึ้นแก่พระก็เป็นอย่างนี้เกิดขึ้นแก่โยมก็เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแล้วมันจะไปบังคับความฟุ้งไม่เกิดไม่ใช่ การเจริญสติการปฏิบัติธรรมเมื่อความฟุ้งเกิดก็ให้รู้ เมื่อจิตสงบจิตนิ่งก็ให้รู้ไปรู้สภาพความจริงว่ามันเป็นอย่างนั้น รู้ธรรมะก็คือรู้อย่างนั้นแล้วมันวางใจได้ แบบหมาเนี่ยมันต้องเห่า หมาน้อยพอเริ่มหย่านมโยมเอ้ยมันทุกข์จริงๆญาติโยมมาที่วัดจอดรองเท้าไว้ยังไม่ถึงห้านาทีมันคาบไปไปกัดหมดเลยขาดหมดรองเท้า โอ้โยมก็ไม่พอใจ พระทำไมเลี้ยงหมาไว้กัดรองเท้าโยมอ้าว โยมใส่รองเท้ามาวางไว้หน้ามันมันก็กัดหมามันก็คันปากมันก็กัดถ้าหมาไม่กัดมันก็ผิดหน้าที่ของหมา ถ้าเราวางใจเป็นกลางโอ้นี่มันเป็นเรื่องของธรรมะ ความไม่พอใจเกิดเราไปนึกว่าเรารองเท้าของเราเราโกรธเราไม่พอใจนี่เป็นโทสะ การเห็นธรรมะก็คือเห็นธรรมชาติของนามธรรมการเห็นธรรมะก็คือเห็นธรรมชาติของรูปธรรมที่มันกำลังเป็นไปนั่นแหละ ไม่ใช่ไปเห็นแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ นี่ศึกษาเพื่อจะเหตุให้เข้าถึงโลกุตตรธรรมนะ โลกุตตรธรรมว่ามันจะเป็นสังคหะในเป็นมัคคสมังคีได้ เหตุปัจจัยมันต้องมาพร้อมกัน เจริญวิปัสสนา มีสติตามดูกายมีสติตามดูจิต อะไรก็ตามถ้ามันปรากฏเกิดขึ้นไม่ใช่ไปบังคับไปกำหนดไปตั้งท่าไว้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ เรานั่งอยู่เฉยๆนี่แหละญาติโยม เวลาจิตคิดฟับสังเกตนะโยมนะจิตคิดเรื่องนี้ปั๊บเอาไปคิดเรื่องโน้นไอ้ที่จิตไปคิดเรื่องโน้นแสดงว่าจิตเก่าดับไปจิตจึงไปคิดเรื่องใหม่นี่นามเก่าดับไปนามใหม่เกิดขึ้นเขาเรียกเห็นจิตในจิต เห็นจิตก็คือจิตที่กำลังคิดไปนั่นก็เรียกว่าเห็นจิตที่เป็นปัจจุบันในจิตก็จิตอันใดที่เรารู้แล้วคิดแล้วดับไปแล้วเรียกว่าในจิต บางทีคิดเรื่องนั้นกลับมาคิดเรื่องนี้อีกอ้าวพอคิดเรื่องนี้ก็เรียกว่าเห็นจิตกำลังคิดนี่เห็นจิตเรื่องนั้นที่ผ่านมาก็เป็นในจิต จิตเก่าดับไปจิตใหม่เกิดขึ้นโอ้นามนี้มันก็ไม่เที่ยง จิตนี้มันก็ไม่เที่ยง ตัววิปัสสนาไม่ใช่จิตเก่าจิตใหม่ความคิดความนึกวิปัสสนาหมายตัวปัญญา ที่เกิดขึ้นไปรู้ทันเห็นสภาพความจริงนี่เขาเรียกว่าเห็นธรรมะ เห็นธรรมะก็คือเห็นธรรมชาติของรูปของนามที่มันกำลังเป็นไปนะเป็นการพัฒนาต้องค่อยสะสมนะญาติโยมนะปฏิบัติธรรมะ ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะเหมือนกับไปเที่ยวหาหนวดเต่าเขากระต่ายมันหาไม่เจอ ธรรมะมันอยู่ที่กายธรรมะมันอยู่ที่จิต ถ้าเข้าใจธรรมะเนี่ยเหตุเกิดที่ไหนผลมันก็ดับที่ตรงนั้นรู้ธรรมะก็คือรู้ธรรมชาติสิ่งที่มันมีมันเป็นและกำลังเป็นไปนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมองดูเวลาหมดอีกแล้วญาติโยม วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร